ครับวันนี้ขอนำท่านมายังที่หมู่สี่ ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับ มาดูการทำเกษตรผสมผสาน ของคุณนิวัฒน์ฟองแก้ว ส่วนรูปแบบการทำเกษตรผสมผสานมีอะไรบ้างนั้น เราไปติดตามรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมนิวัฒน์ปองแก้ว
ครับ
อดีตพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ก็เกษียณมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ตอนนี้ก็อยู่ก็สักสองปีกว่าละ
ครับ
หลังจากเกษียณแล้วก็มาซื้อที่ตรงนี้
ครับ
นะครับ ในราคาล้านกว่าบาท
ครับ
นะครับ ก็ก็ตั้งใจว่าหลังจากเกษียณแล้วก็จะมาทำเกษตร เกษตรพอเพียงนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็หลังจากที่มาแล้วเออมามาซื้อที่ตรงเนี้ย
ครับ
เจ้าของที่เดิมเขาได้ทำสวนเกษตรสวนเกษตรพอเพียงไว้แล้ว
ครับ
ที่ เราทำนาไม่เป็น
ครับ
ก็ต้องมาเปลี่ยนจากการทำเกษตร ผสมผสานหรือว่า ทำอะไรไรน้ำสมผสมก็มาเป็นมาเลี้ยงปลา
ครับ
ครับเดี๋ยวจะพาไปดูการเลี้ยงปลาครับ
ครับ
ตอนนี้มาเลี้ยงเลี้ยงปลาหมอนะครับ
นี่เป็นสระนะฮะ
อันนี้เป็นสระครับนี่เป็นสระขุดไว้ทีหลัง ก็
อืม
เลี้ยงปลาหมอไปได้รอบนึงละ แต่ว่าในช่วงเนี้ยนะครับในช่วงเนี้ย เนื่องจากว่า ช่วงโควิดนะครับช่วงโควิดการขายปลาการที่จะต้องไปออกตลาดเนี่ย
ครับ
มันมัน เขาไม่เปิดตลาดนัดหนึ่งละนะก็ก็ลำบากในการที่จะทำหากินช่วงนี้ก็เลยช่วงนี้ก็ยังมีปลาอยู่สองบ่อ
ครับ
นะครับปลาสองบ่อ
ปลาบ่อนี้ลึก
บ่อ
กว้างยาวเท่าไหร่ฮะ
บ่อนี้ก็ประมาณสัก สักงานกว่าครับงานกว่าก็
อืมครับ
ก็มีทั้งหมดสี่บ่อ
อ๋อ
ตอนนี้มีเลี้ยงปลาอยู่สองบ่อนะครับก็จะ จับขายได้ในเดือนเดือนหน้าในเดือนธันวานี้หลังจากวันที่สามธันวาไปแล้วก็จับขายได้เลยนะครับมีปลาอยู่ประมาณตันกว่าตันกว่าประมาณพัน
อืมครับ
พันสี่ร้อยพันห้าร้อยโลนะครับ
ปลาที่ขายนี่ ปลาที่เลี้ยงปลาอะไร
เป็นปลาหมอเป็นปลาหมอชุมพรเป็นปลาหมอตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวผอ.มาเดินดูปลาหมอ เออช่วงเช้าให้อาหารไปแล้วก็เลย ตัวนี้ก็ ให้ดูก่อนในในน้ำ
อืมอืม
ในสระนี้อันนี้เป็นปลาที่จะจับได้ในเดือนหน้า
โอ้ ครับ
ครับ จับได้ในเดือนหน้า
นี่ปลาหมอชุมพรนะฮะ
เป็นปลาหมอตัวใหญ่เป็นหมอชุมพรครับ
ครับ
พอเลี้ยงมาได้ได้ จะครบสี่เดือนก็คือวันที่สามธันวา ก็ปลาจริงๆก็จะเลี้ยงประมาณสักสามเดือนกว่าถึงสี่เดือนถึงจะจับขายได้เนื้อเยอะนี่นะครับ
อืม
แต่ปลาหมอเป็นปลาหมอที่กินอร่อยถึงแม้จะเลี้ยงแต่แบบเหมือนกับเป็นปลาหมอพื้นๆ
ครับ
นะครับไม่ไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะครับ
กี่พันตัวที่ปล่อยออกไป
ตอนนี้เจ็ดพันตัวครับ
อ๋อครับเฉเฉพาะบ่อนี่
บ่อนี้เจ็ดพันตัว ครับ
ครับ
ครับ ยิ่งช่วงเดือนหน้าเป็นต้นไปน้ำมันน่าจะลดแล้ว นะครับการหาหาปูหาปลาอาจจะ อาจจะไม่ค่อยมีแล้วปลาก็ก็
ครับ
ยินดีที่จะ ใครจะมาซื้อปลานะครับยินดีเลย <laughs> มาซื้อปลา
เขาขายกี่กิโลเท่าไหร่ประมาณที่ที่
ที่หน้าสระณขณะนี้ขายช่วงโควิดก็ขายหกสิบห้าบาทนะครับแต่จริงๆก่อนหน้านั้นขายโลละเจ็ดสิบบาท
ครับ ครับ
ครับเห็นว่าช่วงนี้ก็เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องที่จะมากินปลาก็ลดจากเจ็ดสิบบาทก็เหลือหกสิบห้าบาทครับอันนี้อีกได้อีกสระหนึ่ง
อ๋อครับ
เป็นสระที่เราเลี้ยงไว้นี่น่าจะ หกเจ็ดเดือนแล้วเพราะว่าว่าเพราะว่าระยะหลังไม่ได้จับขายเป็นเป็นชุดใหญ่ ก็ทยอยขาย ขณะนี้น่าจะเหลือประมาณสักน่าจะร้อยกว่าโลได้นะครับ ร้อยกว่าโลได้ นอกจากเลี้ยง
นี่ก็ปลาหมอชุมพรเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
อืมครับ
เป็นปลาหมอชุมพรหมดปลาอื่นไม่ได้เลี้ยงเลย
ครับ
ครับ
โอ้นี่ที่
ที่จำนวนสองไร่
เท่าไหร่นะฮะ
จำนวนสองไร่ครับ
สองไร่อ๋อครับ
ครับ ก็สองไร่ก็จะมีการจะมีเลี้ยงปลาแล้วก็ เลี้ยงไก่
ครับ
ครับตอนนี้เรากำลังเลี้ยงไก่เหลืองหางขาวซึ่งเพิ่งจะเริ่มนะครับ
อืมครับ
เพิ่งจะเริ่มที่จะเลี้ยงขาย ซึ่งก่อนหน้านั้นเป็นการเลี้ยงไก่ชนเพราะว่าไก่ชนเนี่ยเราเป็นคนที่เลี้ยงตีไก่ไม่เป็น
ครับ
กาดน้ำไก่ไม่เป็น
อืม
ก็ไม่รู้ว่าไก่ตัวไหนเก่งไม่เก่งยังไงนะครับตอนหลังเราก็เลยเปลี่ยนทิศทางมา
ครับ
เลี้ยงเหลืองหางขาวเนี่ยซึ่งเป็นไก่ที่นิยมของคนพิษณุโลกแล้วก็คนทั่วไป เพิ่งจะเริ่มนะครับก็เข้าใจว่าอีกประมาณสัก
ครับ
ระยะหนึ่งคงจะมีไก่ที่สวยให้ชมกันนะครับ
ครับ
นี่เป็นอันนี้เป็น
นี่เป็นเล้าไก่แล้ว
นี่เป็นไร้เล้าไก่ครับ
อ๋อเนี่ยครับนี่ประตูเข้าไปแล้วครับ
นี่เล้าไก่ เล้าไก่ก็เดิมที่ก็เป็นเล้าหมูที่ยกของเดิมเขาได้ทำไว้นะครับผมเลี้ยงหมูไม่เป็น
ครับ อืมครับ ครับ
<laughs> เลี้ยงหมูไม่ค่อยเป็นก็ต้องมาเลี้ยงไก่
ครับ
นะครับเลี้ยงไก่
อืมเป็นไก่ พันธุ์ไก่ชนเหลืองหางขาว
เป็นไก่ไก่เหลืองหางขาวครับ
อ๋อครับ
เหลืองไก่ชนนนนี่
เรียกไก่ตีไก่ชกมวยนะ
ครับเหลืองหางขาว
<laughs> อันนี้พ่อพันธุ์นะฮะ
อันนี้อันนี้พ่อพันธุ์ครับ
อ๋อนี่ใช้กรงหมู
มันใช่กรงหมู
อ๋อเดิมเขาเลี้ยงหมูไว้ก่อน
ใช่ครับทีนี้พ่อพันธุ์อีกตัวจะสวยกว่านี้
ครับ
นี่เป็นบ่อบ่อที่
อ๋อ
กะว่าจะตอนแรกว่าจะเลี้ยงปลาช่อน
ครับ
บ่อนี่นะครับกะว่าเลี้ยงปลาช่อนเพราะว่าเรามี มีรั้วแล้วก็กั้น แต่ว่าปรากฏว่าเขาเลี้ยงบอกเลี้ยงปลาช่อนนี่ก็ยังไม่ทดลองเลย
ครับ
ไม่ลองก็ตอนนี้ลองเลี้ยงปลาหมอไปก่อนนะครับแต่แต่วันนี้ช่วงนี้ว่าง
อ๋ออันนี้ อันนี้ยังไม่ลงปลาเลยฮะ
ยังเลยยังเลยครับเพราะว่ารอตลาด
ลูกอ๋อ ครับครับ
รอตลาดแล้วก็ช่วงน้ำท่วมเนี่ยแหล่งเพาะพันธุ์ปลาเขาก็ไม่มีปลาไม่มีลูกปลาขาย
ครับ
ก็เลยปล่อยว่างครับ
ครับ
งั้นขอบสระก็จะมีพวกต้นต้นไม้ ต้นสะเดา
อืม
ซึ่งตอนนี้สะเดาบางต้นก็กินได้แล้วเพราะมีดอกแล้วพอ
ครับ
เห็นมีดอกตรงตรงนั้นนะครับต้นนั้นมีดอก
โอ้นี่ อืม ครับ
นะครับมี
นี่สะเดาที่เขาก็ไปจิ้มน้ำพริกกินนะต้ม
ใช่ครับ อันนี้อันเป็นต้นสะเดา
โอ้
อันนี้อาจพันอาจจะพันดอไปนะ <laughs> พันพันดอ
ครับ อ๋อ
มันมันมีดอกเร็วแล้ว
แล้วริมสระมันปลูกอะไรอีก
นอกจากนั้นริมสระก็จะมีต้นพยง
อืม
พยงซึ่งปลูกถี่ระยะเม็ดเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเพื่อให้มันเพื่อให้มันเป่าพอ
ครับ
เพื่อให้มันเป่าเพราะว่าเราต้องการเนี่ยอีกห้าปีสิบไม่ยี่สิบปีสามสิบปีข้างหน้าเนี่ยอาจจะต้นใหญ่
ครับ
ครับเขาบอกว่าต้นพะเยาต้นพยงเป็นต้นไม้ที่เป็นต้นเศรษฐกิจที่จะให้อาจจะมีอนาคตในวันหน้า
ครับ
นะครับ ก็ปลูกไว้แล้วแหละ เพื่อลูกเพื่อหลานในวันหน้า อันนี้มะม่วง มะม่วงพันธุ์อะไรมะม่วงพันธุ์พื้นบ้าน
อืม
เป็นน่าจะเป็นสามฤดูพอเป็นมะม่วงอะไรอ่ะมันจะหอม
ครับครับ มันออกดอกหรือยังเนี่ย ออกลูกหรือยัง
ออกลูกต้นนี้ออกลูกนะจะมีต้นนี้
วันนี้ได้รับชมการทำเกษตรผสมผสาน โดยเฉพาะการเลี้ยงปลาในบ่อเลี้ยงปลาของคุณนิวัฒน์ปองแก้ว และการปลูกไม้ผลการเลี้ยงไก่ชน หรือไก่เหลืองหางขาวของพิษณุโลกนะครับ ในคลิปหน้ามาชมกันต่อนะครับ กับการปลูกผักผลไม้ในพื้นที่ของคุณนิวัฒน์ปองแก้วที่หมู่สี่ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองพิษณุโลกวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
ดูดน้ำก็ต้องสมุนไพรพอ
ครับ
มีกัน